สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีครับเราดู ภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ XAU นะครับภาคกลางวันเป็นลักษณะของการ การย่อลงมานะแล้วก็เด้งกลับนะครับอันนี้ผมอัปเดตไปเมื่อ แปด ชั่วโมงที่แล้วนะครับ มีคลิปนะครับอันนี้ เมื่อเช้าเราสันนิษฐานว่านะฮะ มันเป็นลักษณะการ sideway down นะนะครับอันนี้เป็นชุดของที่ลงมาเมื่อคืนนะครับมีเด้ง นะครับแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยนะฮะน่าจะซึมมาทางนี้ นะแนวที่มีโอกาสจะลงถึงนะครับก็ประมาณ หนึ่งเก้าแปดห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดห้า หนึ่งเก้าแปดสาม โดยประมาณนี้นะครับถ้าเขาลงมานะครับ แล้วมีแรงซื้อกลับมาเนี่ยก็มีโอกาสจะขึ้นมาที่ทางนี้ได้ นะครับภาพตอนเย็นก็เริ่มมีแรงซื้อกลับมาตรงนี้เดี๋ยวเรา ติดตามแนวโน้มต่อนะครับ วันนี้นะครับก็ระหว่างวันก็จะผันผวน พอประมาณนะเพราะว่า เดี๋ยวผมไล่ตัวไทม์ไลน์ดูนิดนึงนะครับ ตอน ตั้งแต่ตอนบ่าย นะบ่ายสามมานะ นะครับ สังเกตว่าตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นมานะครับแล้วก็ ถึง ห้าโมงเย็นนะครับก็จะมีหลายค่าเลยนะครับมีทั้งเงินปอนด์นะครับมี หลักๆก็มีเงินปอนด์สลับกันนะแต่ว่าวันนี้ยูโรเยอะนิดนึงนะครับคือประเด็นก็คือตัวเลขมัน มีทั้งบวกทั้งลบนะครับก็ มันก็สะท้อนในกราฟในกราฟแปลกๆอยู่นะครับมีทั้งขึ้นทั้งลงนะแต่ว่าถ้าดูตามเทคนิค มันก็จะย่อแล้วเพื่อจะขึ้นนะนะภาพของเมื่อเมื่อวานก็มันเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็ ภาค ภาคบ่ายไปเนี่ยเขาก็เด้งกลับมาแบบนี้นะครับ ทีนี้หลังจากนี้เราก็จะมีสำหรับภาคค่ำเลยนะฮะ สำหรับภาคค่ำของวันศุกร์นะครับก็จะมี ตั้งแต่ทุ่มสามสิบนะครับ มีอยู่สองสกุลนะครับมี USD นะครับแล้วก็ ดอลลาร์แคนาดานะครับดูแล้วตัวเลขนะครับ Impact กลางๆนะกลางๆ นะครับสีไม่ได้เข้มเหมือนตอนกลางวันนะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็น currency USD โดยตรงนะมันก็น่าจะผันผวนประมาณหนึ่ง นะครับ ทุ่มสามสิบนะครับแล้วก็ สองทุ่มสี่ห้าอ่าตรงนี้จะ Impact นะครับพอประมาณนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันสีเข้มที่สุด นะครับก็ถ้าใคร ถืออ่าคู่ที่มี USD นะครับก็ดูช่วงนี้เป็นสำคัญนะครับ อ่าสำหรับคนที่เทรดทองอันนี้จำเป็นต้องดูนะคาดว่าจะผันผวนได้สูงเหมือนกัน นะครับก็วิธีการมองเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูหนึ่งอันนะว่าเรามองไงนะฮะ จะยกตัวอย่างให้ดูตอน สองทุ่มสี่สิบห้านะ นะครับเดี๋ยวผม reload ตัวนี้ทีผมไม่แน่ใจว่ามัน เวลามันเพิ่งจะเปลี่ยน เวลาเป็นหนึ่งชั่วโมงมาเนี่ย บางทีมันก็มีค่า error เหมือนกันว่ามันจะเป็นแปด สี่ห้าอ่าสองทุ่มสี่ห้าหรือว่าสามทุ่มสี่ห้านะนะครับ ก็คือตัวเลขนี้ใช่นะครับ สองทุ่มสี่ห้า นะครับ มีสองค่า นะครับ แถวกลางเป็นตัวเลขคาดการณ์นะครับ แถวที่จะออกเป็นตัวเลข actual ตัวนี้นะครับ วิธีการมองค่อยมองยังไงนะครับ ก็ให้คลิกตรง detail ตรงนี้นะครับ อ่า usual effect นะครับ ก็โดยปกติ effect มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ นะครับ actual greater than forecast is good for currency นะครับ บรรทัดนี้เขาให้มองว่าถ้าตัวเลขมัน สูงกว่าคาดการณ์นะ forecast นะครับ อันนี้ forecast นะ อันนี้ forecast นะ แล้วก็ถ้าตัวเลขมากกว่านะครับตัวเลขต้องมากกว่านะครับ ตัวเลขที่ออกนะ ตัว actual นะ actual คือแถวนี้ ต้องมากกว่า สี่จุดเจ็ด นะ อ่าขออภัย สี่สิบเจ็ด นะ ถ้ามากกว่า สี่สิบเจ็ด ก็จะเป็นบวก good good for currency currency ณ ตอนนี้เราหมายถึงตัว USD นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้ เราอาจจะหมายถึงดอลลาร์แคนาดานะครับ หรือถ้าเป็นค่านี้ก็เป็น USD นะครับ ให้เข้าใจความหมายประมาณนี้นะ เวลาทุกครั้งเราไม่รู้ว่าจะมองไง ให้เรามามองตรงนี้ usual effect นะครับ บรรทัดถัดมานะครับ ก็ คล้ายกันนะ ดู detail ซิเขาให้มองเหมือนกันไหมนะครับ ก็ actual actual effect นะครับ actual นะ greater than นะครับ เหมือนกันนะ อันนี้เป็น forecast อ่า actual greater than forecast คือมากกว่านะ ต้องมากกว่า actual เนี่ยคือตัวเลขที่ออกตอนสองทุ่มสี่ห้าเนี่ยต้องมากกว่า ห้าสิบจุดสาม นะ ถ้ามันออกมากกว่า ห้าสิบจุดสาม มันก็จะเป็นบวกอ่า good for currency นะตอนนี้ก็คือ USD เหมือนเดิมนะ นะ แต่ถ้าตัวเลขมันออกต่ำกว่าเนี่ยอ่าเราต้องมองลงนะ ถ้า ถ้าตัวเลขสูงกว่า นะครับ เครื่องหมายสูงกว่านะ ก็ USD จะแข็งค่านะครับ แล้วก็ถ้าตัวเลขมันกลับกันนะค่าเป็นน้อยนะ น้อยกว่าเนี่ย USD มันจะปรับลงนะ ทีนี้ถ้าเราเทรดยกตัวอย่างเช่นนะ ถ้าเราเทรด XAU อ่าเราเทรด EU นะครับ เราเทรดตัว GU นะ นะครับอ่านตัวเนี้ยพวกเนี้ยจะมีตัว U ตามหลัง นะครับ ซึ่งถ้า USD มันอ่อนค่าเนี่ย ฝั่งนี้มันจะขึ้นกันหมด นะครับ แต่ถ้า USD แข็งค่าเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะลงกันหมดนะครับ อันนี้โดย โดยส่วนใหญ่นะนะครับ อาจจะมีบางครั้งเหมือนกันที่มันไม่เป็นไปตามนี้ แต่ว่าอันนี้ โดยส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ฉะนั้นเราก็ จำเป็นต้องดูช่วงเวลานี้ไว้นะครับ หลังจากนั้นมีอีกไหมนะ มีไหมก็ ในฝั่งของ USD น่าจะหมดแล้วนะนะครับ อาจจะมีของยูโรเข้ามาบ้างนะ แต่ว่า Impact ไม่รุนแรงนะฉะนั้นนะเราสำคัญเลยนะ โฟกัสสำคัญเลยครับ สองทุ่มสี่สิบห้านะครับ ทีนี้เราดูเทคนิคก่อนนะว่าตอนนี้มันอยู่ตรงไหนกัน อ่าเดี๋ยวผมอธิบายภาพ ของ กลางวันนะ เดี๋ยวอธิบายภาคกลางวันนิดนึงว่ามันมาไงนะครับ อ่าดูคำถามพวกเรานิดนึงครับ ติดตรงไหนบ้างนะครับ อ่าของเมื่อกี้เลยของคุณโอเล่นะครับ ที่เรา buy กันมา buy หนึ่งเก้าแปดหก หนึ่งเก้าแปดสี่นะครับ อันนี้จบหรือยังใช่ไหม คืออันเนี้ยรอบนี้มันคือมันขึ้นแล้วมันย่อลงมานะครับ แต่ถ้าลงมาใหม่เนี่ยอ่า กำลังลงมาเนี่ย ถ้าย่อลงมารับได้นะครับ นะครับหนึ่งเก้าแปดแปด หนึ่งเก้าแปดห้านะครับ ถ้า อ่า stop loss ก็ต่ำกว่า แปดสิบ นะครับ ซึ่งเป็น low นี้นะ นะครับเป้าหมายคาดว่าไปทาง สองพันสิบ สองพันสิบห้า สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ดอลลาร์แข็งค่านะครับ XAU อาจจะย่อลงมาก่อนนะนะครับ ทีนี้ก่อนหน้าที่มันขึ้นไปตรงนี้นะ เดี๋ยวเราดู detail กันนะ ของคุณ ยุทธเอนะ ติด sell แปดเก้านะครับ ก็ย่อยถึงเนาะแต่ว่าแกแก sell hedge ลงมา เบิ้ลหลอดมาใช่ไหมก็ออกแล้วก็ดีครับ ก็คือมันผมมองแค่ย่อนะ ผมมองแค่ย่อ นะครับ แล้วก็ อันเนี้ยที่อัปเดตไปนะครับ ตอนอตอนบ่ายสี่ห้าสิบเก้านะครับ คือมันกลับตัวตั้งแต่ตอนใกล้ๆห้าโมงนะ นะครับ อันนี้เป็นการยก high นะครับ แล้วก็ sideway down นะ ลงเท่าไหร่ แปดสิบเอ็ดนะนะ ก็ก็เมื่อเช้าเราอธิบายว่า เดี๋ยวดูทีนะ คือ อันนี้ถ้าเราดูเห็นไหม อ่ามันมันลงมาประมาณนี้ผมคิดว่ามันจะประมาณสักแปดสิบสามเนี่ย เมื่อกี้มันลงมาฉลับมานิดนึงแปดสิบเอ็ดนะ เป็นการย่อ พอย่อเสร็จเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบนี้เราควรย่อ buy นะ นะครับ ถ้าลงมาเนี่ยแปดหกแปดสี่เนี่ย buy ได้นะครับ เป้าหมายขึ้นไปนี่ นะครับ มีโอกาสจะขึ้นมาถึง อ่า ถ้าเขาผ่าน high ของก่อนหน้ามานะครับ high ก่อนหน้าเขาอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ นะ อ่า ตรงนี้ประมาณ สองพันสี่ นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้มี สองพันสิบ นะครับ ถ้ามันผ่านไปทีละต้านเนี่ยก็ลุ้นมาทาง สองพันสิบห้า สองพันยี่สิบ อ่า ทีนี้ผมจะ forecast ให้ดูว่าภาพล่าสุดมันเป็น pattern ประมาณไหน นะครับ คนที่ยังไม่ชนะเข้าได้ไหมนะครับ อ่า เราดูกรอบการเทรดตรงนี้นะครับ low ก่อนหน้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ แล้วก็เขาเมื่อขึ้นมาเป็นทำ high ไว้นะ อ่า ภาพอาจจะเป็นการ การขึ้นที่เป็น sideway แบบนี้ขึ้นมา ขึ้นแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นนะครับ ขึ้นเป็นสามคลื่นนะ พอขึ้นเป็นสามคลื่นเนี่ย มีโอกาสที่ ชุดเนี้ยมันจะย่อลงมา อ่า ถ้าที่ย่อลงมาเนี่ยสันนิษฐานว่ามันย่อแบบนี้ครับ ลง A B แล้วก็ทิ้ง C มานะครับ แล้วก็ อันเนี้ยถ้าเรา Fibonacci level นะครับ วัดที่ตรงนี้ วัดตรงนี้นะ นะครับ low ก่อนหน้าแล้วก็ high ตีขวามือเนี่ย มันมันลงมาเท่าไหร่ครับ ไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ผมสันนิษฐานว่าอันนี้ที่ขึ้นมาหนึ่งชุดเนี่ย อ่าขึ้น A B C นะครับหนึ่งชุดเนี่ยนะครับ แล้วก็ย่อ sideway down ลงหนึ่งชุด อันนี้ก็มองว่า low มันยกนะนะครับ มีโอกาสจะ new high นะครับ แต่ว่าเวลาขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นทีเดียว มันก็ค่อยๆ ยก high นะครับ ยก low ยก high ยก low เนี่ยมันก็ขึ้นแบบนี้ นะครับ ทีนี้จากข้อมูลที่มี อ่ามันจะขึ้นคืนนี้ได้เท่าไหร่นะฮะ ก็เราต้องดู detail ตรงนี้นะครับ ด้านด้านซ้ายมือเราจะตีตัว trend line นะครับ ไล่ความชันไว้หน่อยนะนะครับ คือไอ้ตอนนี้เหมือนจะย่อมาทดสอบ trend line นะครับ ถ้า ย่อลงมาไม่หลุด trend line นะครับ ถ้าเขาเด้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็ย่อมาอีกทีนึงไม่หลุด trend line เนี่ย ผมคิดว่าย่อ buy ได้นะ นะครับ แล้วก็เป้าหมายก็ขึ้นไปทางนี้ นะครับ ถ้ามันเป็นประมาณนี้แนวที่พอจะย่อถึงให้เรารับ นะครับ มันก็จะประมาณไหนก็คือเราจะใช้ Fibo วัดจาก low ก่อนหน้านะ แล้วก็ high สันนิษฐานว่าไอ้ที่กำลังซึมๆลงมาเนี่ย มันเป็นลักษณะการย่อนะนะครับ ถ้าเห็นลงแบบนี้ใช่ไหมครับ ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เด้งอีกทีหนึ่งถ้าเด้งไปไม่ผ่าน หนึ่งเก้าเก้าแปดเขาย่ออีกทีเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เก้าสิบ นะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ ถ้าลงมาโซนนี้พอรับได้นะ นะครับสำหรับคนที่รอ buy นะ ตั้ง buy limit ได้ก็ได้ครับ buy limit นะ นะครับ โซนสองโซนนี้น่าสนใจนะครับ แปดสิบห้า นะครับ แปดสิบแปด นะครับ stop loss ที่นี่นะ ต่ำกว่า แปดสิบทั้งกลมๆนะฮะ ที พี ไปเท่าไหร่นะครับ ที พี ก็มันน่าจะต้องเหนือ high เดิมไป เพราะว่า ดูด้วยนะมันจะเป็นการยก low พอยก low เสร็จมันจะขึ้น new high ได้ นะครับ เดี๋ยวผมลอง forecast ให้ดูว่าถ้า นะครับ ถ้าเขาไม่หลุดประมาณ แปดสิบห้า นะ มันจะขึ้นได้เท่าไหร่ นะครับลอง mark ไว้ก่อนนะ อ่า ทีนี้ในกรณีถ้าเขาย่อลงมาอีกนะครับ แต่ว่าจะไม่ยังไม่หลุด อ่า แปดสิบห้า เนี่ยนะ ผมคิดว่า มันน่าจะขึ้นได้แถวนี้นะครับ เราจะวัดด้วย Fibo Trend Base นะตัวนี้นะ คลิกจุดเริ่มต้น คลิก High คลิก Low นะ นะครับ ถ้า เราคร่าวๆนะครับ ถ้านี้คือ low ศูนย์นะอันนี้เป็น high แรกนะครับ ถ้า low ย่อมาเนี่ยไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดตรงนี้ แปดสิบห้า นะครับ เป้าหมายนี่พอจะใช้ได้นะครับ เราก็จะ มองเขาก็ขึ้นไปทางนี้ นะครับ มองอันนี้เขาขึ้นใช่ไหมครับเขา sideway down นะครับ ถ้าย่อลงมาไม่หลุดทำ low ใหม่ low มันยก พอ low มันยกเสร็จ นะครับ มันก็มีโอกาส new high นะครับ new high เป้าหมายขึ้นทางนี้ เดี๋ยวผมจะเอาเส้นแดงนี้ออกก่อน นะครับ เวลาถ้าเขาขึ้นในทิศทางนี้ นะครับ เป้าหมายแรกนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ไกลกว่านั้นมี สองพันสิบ นะครับ สองพันสิบหก นะครับ แต่บางครั้งเหมือนกันมันก็จะฉลับไปที่ Fibo สองร้อยไง อาจจะไป สองพันยี่สิบ ฉะนั้น อ่า ถ้างั้นนัยสำคัญของค่ำนี้นะครับ ถ้าเขาผ่าน high เดิมไปนะครับ ลุ้นทดสอบ สองพันสิบ นะ ถัดมา สองพันสิบห้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะ เป็นตัวเลขกลมๆ อาจจะมีฉลับฉลับบ้าง แต่ว่าให้ดูตรงนี้เป็นเกณฑ์แล้วกันนะ นะครับ ถ้าคนติดนะ คนติด sell ในก้อนนี้ ก็ถ้าเขาย่อมาให้เราปรับพอร์ตก่อนแล้วกันนะ เพราะสันนิษฐานว่ามันจะเป็นย่อเพื่อจะขึ้นต่อ คนที่ buy มาแล้วนะครับ ต้นทุน buy ต่ำกว่า แปดหนึ่ง เนี่ยยิ่งดีนะครับ ถือมาก่อนนะครับ สองพันสิบ สองพันสิบห้า สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนตัวเลขมันออก ผมอัปเดตทีละช่วงแล้วกันนะ นะ ทุ่มสามสิบ นะครับ แล้วก็ สองทุ่มสี่ห้านะ อ่า สองทุ่มสี่ห้าเนี่ยสำคัญนะครับ เดี๋ยวถ้าใครติดตรงไหนพิมพ์ไว้ก่อนนะ เพราะว่าระหว่างนี้เนี่ยถ้าเขาแกว่งแกว่งรอข่าวรออะไรเนี่ยครับ เราอาจจะได้ปรับพอร์ตก่อนนะครับ ถ้าเราอยู่แนวโน้มเป็นแนวโน้มรอง แต่ถ้าเราอยู่ถูกทางเราถือก่อนได้นะครับ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวตอนข่าวออกผมอัปเดตในกลุ่มแล้วกันนะ นะครับ ใครติดตรงไหนก็พิมพ์ไว้นะครับ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ